น้องๆม สาม นะคะ เรื่องที่จะเจอนะคะ ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีนะคะ สูงกว่า สอง จากโจทย์ข้อนี้นะคะ จงแยกตัวประกอบของ แปด x ยกกำลังสามลบ ยี่สิบสี่ y ยกกำลังสามนะคะทำยังไงนะคะ มาดูกันนะ
คุณครูขอขายของสักครู่นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ปีการศึกษาที่กำลังจะถึงนี้นะคะ คุณครูได้เปิดคอร์ส math เทอมหนึ่งนะคะ สอนสดออนไลน์ระดับชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม เราจะเริ่มเรียนนะคะ กันช่วงเปิดเทอมเดือนพฤษภาคมนะคะ น้องๆ ผู้ปกครองที่ดูคลิปคุณครูนะคะ สนใจที่อยากเรียนกับคุณครูนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามและก็สมัครเรียนได้นะคะ ผ่านลิงก์หน้าโปรไฟล์ของคุณครูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดนะคะ ติดตามคุณครูด้วยคุณครูจะได้ชื่นใจนะคะ ไปเฉลยกันต่อค่ะ
เดี๋ยวขอ copy นิดนึงนะ เพราะว่าขี้เกียจเขียนเนาะโอเคนะคะแปดนะคะ เดี๋ยวคุณครูไฮไลท์แปดเนี่ย เราดูซิคุณครูให้เราเนี่ยทำให้อะไรนะคะแปดเนี่ยนะคะ ก็คืออะไรยกกำลังสามคะ ก็คือสองยกกำลังสามใช่ไหมคะอ่าซูมนิดนึงนะแปดเนี่ยก็คือสองยกกำลังสามตัวนี้ก็คือสองยกกำลังสามแล้วก็ x ยกกำลังสามนะคะ เอามาตั้งเลย แล้วนะคะ ลบด้วยยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดอะไรยกกำลังสามคะ ก็คือสามยกกำลังสามใช่ไหมคะสามยกกำลังสาม y ยกกำลังสามตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็เอา y ยกกำลังสามมาตั้งเลยนะคะ แล้วครูเนี่ยก็จะทำให้อยู่ในก้อนเดียวกันก็คือหมายความว่าสอง x ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ ก็คือเอาเลขยกกำลังเนี่ยออกนอกวงเล็บนะคะ แล้วสาม y ยกกำลังสามอันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็คือจะดึงเลขยกกำลังนะคะออกจากวงเล็บเนาะ แล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะใช้สูตรนะคะ สูตรของมันนะคะ คืออะไรก็คือ